Apple, apple, you, I like you so much too. Sweet and round and very red, I like to eat you soon. Apple, apple, you, I like you so much too. Sweet and round and very red, I like to eat you soon.
ค่ะและตอนนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะว่าเขาเรียนภาษาอังกฤษกันอย่างไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ
Rise our flag high, sky high, and brother high is our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our goal from the very start, and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together for ASEAN. We dare to dream, we care to share, for it's the way of ASEAN.
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับคุณครูละไมบุตรศรีค่ะ คุณครูสอนภาษาอังกฤษอีกท่านหนึ่งนะคะ วันนี้จะมาร่วมพูดคุยกับรายการของเรา สวัสดีค่ะคุณครูคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะอยากจะเรียนถามคุณครูนะคะว่าวิชาภาษาอังกฤษในปัจจุบันนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือมีข้อบัญญัติหนึ่งนะคะของอาเซียน ซึ่ง จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน10ประเทศในกลุ่มอาเซียนของเรานั้นน่ะก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการคือหมายถึงว่าในทุกประเทศในกลุ่มของเราเฉพาะอาเซียนก็ต้องพูดและเรียนภาษาอังกฤษ ซึ่งจะมีความสำคัญต่ออนาคต เกี่ยวกับวิชาชีพที่สามารถไปทำงานในต่างประเทศได้นะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารกันได้ทั่วโลกนะคะ
ค่ะและคุณครูมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างคะในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะเราต้องจัดบรรยากาศให้น่าเรียนรู้นะคะเพราะว่า เด็กเนี่ยถ้านั่งอยู่กับห้องนี้เขาก็เบื่ออยู่แล้วทั้งวัน เพราะว่าวันวันหนึ่งเรียนเยอะ7-8 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาเรียนกับเราเนี่ยอยากให้เขามีความรู้สึกว่าอยากเรียนมีความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้ ในสิ่งใหม่ๆ โดยเฉพาะเราพยายามดึงเอาเหตุการณ์ปัจจุบัน หรืออย่างสมมติช่วงนี้ ใกล้คริสต์มาสละเราก็จัดบรรยากาศให้ดูว่า ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะ เพราะนั้นยิ่งเด็กเล็ก ๆ เนี่ยเขาก็จะแวะเวียนมาชมห้องว่าอุ้ยนะ สวยจังเลยนะคะน่าดูน่าอยากรู้ว่าอันนี้เรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้ายิ่งเด็กโตๆก็ เขาสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ เพราะว่าในทุกห้องของเราเนี่ยเรามีเครื่องฉาย LCD นะคะแล้วนักเรียนสามารถมาค้นคว้าในทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็ในช่วงเวลาว่างอย่างรับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สามารถมานั่งเล่นเกมภายในห้องนี้ได้ค่ะ คือเปิดตลอดเวลาค่ะ
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะให้คุณครูได้ฝากอะไรถึงน้องๆนักเรียนนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษให้เก่งค่ะ
ค่ะ ก็คือเราต้องกลับไปที่ในทักษะถ้าปกติการเรียนทักษะภาษาเนี่ยเราต้องครบทั้ง4ทักษะคือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ แต่คุณครูอยากจะขอ เน้นในเรื่องของการฟังก่อน นะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์เราเนี่ยเราได้ฟังเยอะ กว่าจะพูดได้เนี่ยเราต้องฟังคนอื่นก่อนประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคืออยากให้เทคนิคใน3เทคนิคคือจะฟังเรื่องอะไรแน่นอนที่สุดเพื่อความสุนทรีของตัวเองฟังเพลง นะคะฟังเพลงภาษาอังกฤษคือจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเนี่ยเราฟังไปก่อน นะคะเพราะว่าเพลงภาษาอังกฤษเนื้อเพลงเนี่ย มันจะไม่เข้ากับแกรมมาสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่ต้องไปสนใจนะคะคือเราเอาความสุนทรีเขาว่าไว้ก่อนนะคะเมื่อฟังเพลงก็มาฟังภาพยนตร์ นะคะฟังภาพยนตร์เสร็จแล้ว มาฟังจากสถานการณ์จริงบ้างก็คือ บ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะแน่นอน ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเราในทุกอำเภอนะคะเรามีนักท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาเพราะฉะนั้นคือ ฝึกพูดอย่างน้อยทักทายเขาพูดได้บ้าง 2-3 ประโยค Where you from นะหรือแนะนำชื่อของตัวเราเองว่าได้ว่าเราเป็นใครคือเราเอาง่ายๆแค่นี้เพราะว่าทุกคนไม่ใช่สักแต่ว่าเป็นชาวต่างชาติแล้วพูดภาษาอังกฤษได้นะคะทุกคนเขาก็อยากพูดคุยกับเราโดยเฉพาะภาษาอังกฤษในการสื่อสารก็ขอฝากไว้นะคะว่าฝึกเป็นผู้ฟังแล้วเราจะเป็นผู้พูดที่ดีต่อไปค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือคุณครูระไมบุตรศรีคุณครูสอนภาษาอังกฤษคนเก่งของเรานะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการของเราในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูเป็นอย่างสูงค่ะ
Raise our flag high, sky high, and brother pride is our heart. ASEAN, we are born as one, looking outward to the world. For peace our founded renaissance and prosperity to last. We dare to dream, we care to share, together.
Love for ASEAN. We dance, we care to share, for it's the way of ASEAN. Hello, my name is Atitaya Phuangthong. I am 14 years old. I am มัธยมศึกษา 2. I am studying at Melanoi Municipality School. I live in Wangkhan Village. I love English.
Hello, my name is Egnelin Chanadet. I am 14 years old. I am in มัธยมศึกษา 2. I am study at Melanoi Municipality School. I come from ทุ่งรวงทอง I love English. Thank you.
Hello, my name is Nenapa. I am 14 years old. I am studying at Melanoi Municipality School. I am in มัธยมศึกษา 2. I live in Thapapu Village. I love English. Thank you.
มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่นักเรียนไทยหรือผู้ที่กำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคต ต้องทำอะไรสักอย่าง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับระยะเวลาอีกเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้น ถ้ามัวหวังพึ่งแต่การศึกษาภายในประเทศ มีหวังไม่ทันกิน ออกไปสู้กับแรงงานที่มีคุณภาพ และเก่งภาษาอังกฤษจากประเทศอื่นๆ ในย่านอาเซียนลำบากแน่นอน หากมีโอกาสควรจะลงทุนสำหรับอนาคต เรียนภาษาอังกฤษระยะสั้นที่ต่างประเทศ เรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติ และสร้างความคุ้นชินต่อชาวต่างชาติที่พูดภาษาอังกฤษให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
Orange, orange, hello, orange, pink, pink, hello, pink. Orange, orange, goodbye, orange, see you later, pink.
อย่างน้อยหลังจากจบ หลักสูตรจากสถานศึกษาแห่งนี้ไป นะครับนักเรียนก็จะต้องมีความสามารถในด้านการสื่อสารภาษาอังกฤษ สามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติได้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือโรงเรียนพยายาม ที่จะ ทำให้สำเร็จให้ได้นะครับในทุกก้าวของเราก็มีการตรวจสอบมีการวัดผลประเมินผลอยู่เป็นระยะระยะนะครับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ถึงไหนแล้วพอสมควรหรือยังนะครับก็จะพยายามทำให้ แม่ละน้อย นะเป็นต้นแบบในเรื่องของการจัดการ ศึกษาด้านภาษาให้ได้นะครับ
ค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดของรายการการศึกษาสู่ AEC กับเทศบาลตำบลแม่ลาน้อย ท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ ผ่านทางช่อง Tonwan CableTV ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.และท่านจะได้พบกับอีกก้าวหนึ่งของการศึกษา ที่เตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ภายใต้การบริหารงานของท่านสุรพลสันติโชตินันท์นายกเทศมนตรีตำบลแม่ลาน้อยค่ะสำหรับในครั้งนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉันสุพัชยากันทาหู ขอนำรายการจากลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ